Soft Skill Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม ซัน ธีรพลอำไพ ผู้เชี่ยวชาญด้าน MarTech เจ้าของรางวัลด้านผู้นำเทคโนโลยี ที่มีความมุ่งมั่น จะส่งต่อองค์ความรู้และประสบการณ์ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และความยั่งยืนในสังคมด้วยเทคโนโลยี วันนี้ครับขอเชิญคุยในเรื่อง สี่ ซี ศาสตร์ติดปีก เมื่อ Deepseek เอ ไอ มาแรง ก่อนหน้านี้เราเคยแนะนำไปแล้วกับ สิบ ทักษะไปได้ไกลในยุคที่ เอ ไอ มาแรง แต่ทุกวันนี้มีเพียงแค่ สิบ ทักษะเหล่านี้อาจจะไม่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาของ เอ ไอ ตัวใหม่อย่าง DeepSeek จึงขอแนะนำเพิ่มอีก สี่ ซี ทักษะที่สำคัญ แต่ก็จะไปฟังกันนั้น ลองย้อนกลับมาทบทวนทั้ง สิบ ทักษะก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง สิบ ทักษะที่ยกมาครับ เป็นการแบ่งจากคำว่า เอ ไอ แบ่งออกเป็นตัวอักษรอย่างละ ห้า ตัว ดังนี้ ส่วนของ A มีทั้งหมด ห้า ตัว หนึ่ง Adaptability สมรรถนะในการยืดหยุ่นและปรับตัวต่อโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี Digital Disruption หรือกระแสโลกาภิวัตน์ Globalization เป็นต้น เพราะคนที่ปรับตัวได้นั้นเป็นผู้ที่มีไหวพริบครับ สอง Agile โดยเน้นการจบงานทีละน้อย ย่อยง่าย เปลี่ยนแปลงง่ายเพื่อให้ได้ feedback จากผู้ใช้งานให้เร็ว และนำมาปรับปรุงทีเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ มองความผิดพลาดเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้ สาม Attention to detail คือการเริ่มต้นสู่การสร้างผลลัพธ์ที่มีคุณภาพอย่างพิถีพิถัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกับ เอ ไอ นั้น ควรจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดผ่านมุมมองของมนุษย์อีกครั้ง แม้งานนั้นจะดีเลิศแค่ไหนก็ตาม สี่ Analytics ทักษะทั้งในด้านการคิดวิเคราะห์และการคิดแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน เพื่อตัดสินใจให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผ่านการจำแนกแจกแจงองค์ประกอบต่างๆของข้อมูล หรือปัญหาต่างๆ ออกเป็นประเด็นย่อยๆ ในหลากหลายแง่มุม และ ห้า ครับ Active พร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลากระตือรือร้นต่อโอกาสและคิดให้ไกลยิ่งกว่า ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว อย่าง Stay hungry stay foolish ส่วน I นั้นมีอีก ห้า ตัว ตัวที่ หก ครับ Initiative ความคิดริเริ่มคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จ โดยการสร้างสรรค์และความเข้าใจนั้น คือหนึ่งในทักษะที่ต้องมีณยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด Innovative ความคิดเชิงนวัตกรรมที่เน้นสร้างสิ่งใหม่ๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเดิมๆ แบบเป็นรูปธรรม ร่วมไปกับการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าและประโยชน์ แปด Interdisciplinary Knowledge ปัจจุบันการมี skill เพียงด้านใดด้านหนึ่งนั้น อาจจะยังไม่เพียงพอ ดังนั้นการมีทักษะหลากหลายด้านจะสามารถมายกระดับทักษะด้านอื่นได้ด้วยเช่นกัน เก้า Imagination การจินตนาการที่เต็มไปด้วยความคิดและให้สอดคล้องไปสู่การลงมือทำได้จริงนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นยังจำเป็นในยุคของ เอ ไอ และ สิบ Ingenuity ความเฉลียวฉลาด ปัญญาไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดนั้นต้องมีการหมั่นเรียนรู้พร้อมไปกับเรื่องของจริยธรรม ดังนั้นการเข้าใจและเปิดรับ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ของทั้งคนทั้งนอกและในองค์กรนั้น จึงเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพได้ต่อไป นำไปสู่การสร้าง Digital Literacy ที่นำไปสู่ Digital Transformation แต่เพราะปัจจุบันนั้นการแข่งขันทางด้าน เอ ไอ มีสูงขึ้น และเพื่อจะให้ได้ เอ ไอ ที่ให้คำตอบได้ถูกใจผู้ถามได้มากที่สุดนั้นในบางครั้งมากกว่าแค่ความถูกต้องจึงนำมาสู่ bias ดังนั้นครับ สี่ ทักษะที่จะนำมาฝากกันวันนี้คือ สี่ ซี ที่จะมาช่วยยกระดับการใช้และทำงานร่วมกับ เอ ไอ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลองมาฟังกันครับว่า สี่ ซี นั้นมีอะไรกันบ้าง ทักษะแรก Critical Thinking หรือการคิดแบบวิพากษ์ที่ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งของทักษะที่จำเป็นแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดย World Economic Forum คือกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลเป็นระบบและรอบด้าน เพื่อวิเคราะห์ประเมินและตัดสินข้อมูลหรือปัญหาต่างๆ อย่างมีวิจารณญาณโดยไม่ด่วนสรุป หรือเชื่อตามข้อมูลที่ได้รับมาโดยง่าย แต่จะตั้งคำถามค้นหาหลักฐานและพิจารณาข้อมูลจากหลากหลายมุมมอง หลากหลายบริบทของสังคม ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพยกระดับให้ Analytics Thinking นอกจากนี้ยังสามารถสื่อสาร Communication ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย สิ่งที่เป็นอุปสรรคครับสำหรับการคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือ cognitive bias หรืออคตินั่นเอง หรือถ้าแปลไทยมันคือความเอนเอียง เพราะเนื่องจากธรรมชาติกระบวนการคิดของมนุษย์นั้น ใช้อารมณ์และความรู้สึกส่วนใหญ่ หรือเรียกกระบวนการนี้ว่า fast thinking ความเอนเอียงนั้นจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น confirmation bias การรับแต่ข้อมูลที่ตรงกับความเชื่อของตัวเอง และปิดกั้นข้อมูลที่ขัดแย้ง ตัวต่อมาครับ cognitive dissonance การที่เราหาเหตุผลเข้าข้างความเชื่อตัวเองเพื่อให้สบายใจ Halo effect การที่เราตัดสินคนอื่นจากโมเมนต์สั้นๆที่เราเห็น blind spot bias การคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีอคติ คนอื่นต่างหากที่มีอคติต่อตัวเราเอง False Consensus Effect การคิดว่าใครๆ ก็คิดแบบเดียวกับเราทั้งนั้น ตัวต่อมา Fundamental Attribution Error อคติต่อความผิดพลาดตัวเอง มองความผิดตัวเองเล็กน้อยกว่าคนอื่น ต่อมาครับ Bandwagon Effect การคิดหรือทำอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่ เพื่อให้อยู่ในกระแสนิยม ตัวต่อมา Stereotypical Bias อคติที่เกิดจากการนำสิ่งหนึ่งมาเหมารวมทุกสิ่งโดยไม่มองบริบทที่แตกต่าง ต่อมาครับ Anchoring Bias การปักใจเชื่อในข้อมูลแรกที่ได้รับจนไม่หาข้อมูลอื่นมาประกอบ และสุดท้าย Self-serving bias อคติที่เกิดจากการเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ดังนั้นหากเราเจอ bias ตรงนี้ เราจะมีวิธีการที่จะใช้ในส่วนของ critical thinking เพื่อแก้ไขปัญหา ได้ทั้งหมดอีก ห้า ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ หนึ่ง ระบุประเด็นเพื่อกำหนดประเด็นของปัญหา เพื่อมองหาวิธีการแก้ไขต่อไป ขั้นที่ สอง รวบรวมข้อมูลที่น่าเชื่อถือและทำความเข้าใจ ขั้นที่ สาม วิเคราะห์จากระบบข้อมูลแยกแยะ ระหว่างข้อเท็จจริง และความคิดเห็น ต่อจากนั้นจึงแปลและอธิบายปัญหาพร้อมหาเหตุผลประกอบ ขั้นที่ สี่ ประเมินความเป็นเหตุเป็นผลของข้อมูลที่มีเพื่อใช้ในการตัดสินใจ และขั้นสุดท้ายครับ ขั้นที่ ห้า สรุปข้อมูลและพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม ดังนั้นนี่คือวิธีการในการทำ C แรกหรือว่า critical thinking ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มาลองดูทักษะที่ สอง ร่วมกันครับ ทักษะที่ สอง นั่นคือ communications การสื่อสารถือว่าคือหัวใจสำคัญ การส่งและรับข้อมูลนั้น ความคิดความรู้สึก หรือข้อความระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคล เพื่อจะทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน ช่วยให้ผู้คนนั้นสามารถเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้น ลดความเข้าใจผิดและความขัดแย้ง นำไปสู่การไว้วางใจและการเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งนี้จึงต้องผนวกคู่ไปกับ Ingenuity ความฉลาดทางด้านอารมณ์ ความรู้เท่าทัน และจริยธรรม ในการสื่อสารอีกด้วย ควบคู่กับเรื่องของ collaborations ทักษะต่อมาคือทักษะที่ สาม collaboration จะเป็นตัวเชื่อมโยงการทำงานของ interdisciplinary knowledge ที่มีความแตกต่างในด้านขององค์ความรู้ได้เป็นอย่างดี เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน แม้จะมีมุมมองหรือความรู้ทักษะพื้นฐานที่แตกต่างกัน โดยมีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดประสบการณ์และทักษะ เพื่อสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำงานคนเดียว อาศัยความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงาน จะทำงานไปพร้อมกับ communication ได้เป็นอย่างดี และทักษะสุดท้ายครับ ทักษะที่ สี่ creativity ที่จะช่วยมาส่งเสริมให้ initiative ในการริเริ่มหามุมมองที่น่าสนใจ และ imagination การมีจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ ความคิดที่แปลกใหม่ คือการคิดนอกกรอบไม่ซ้ำใคร และไม่เคยมีใครทำมาก่อน ต่อมาความคิดที่หลากหลาย คือความคิดที่ได้หลากหลากหลายทิศทาง หลากหลายมุมมองไม่จำกัดอยู่แค่กรอบเดิมๆ และสุดท้ายความคิดที่นำไปใช้ได้จริง หรือความคิดที่สามารถประยุกต์ใช้แก้ปัญหาหรือสร้างประโยชน์ได้ นอกจากนี้ครับ ความคิดสร้างสรรค์ยังเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้โดยการฝึกฝนคิดอย่างเป็นระบบ การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างยืดหยุ่น adaptability และความกล้าที่จะลองลองผิดลองถูกอย่าง agile และนี่แหละครับคือ สี่ ทักษะที่ควรนำไปเสริมกับ สิบ ทักษะก่อนหน้านี้อย่าง เอ ไอ จึงรวมกันออกมาเป็น เอ ไอ สี่ ทั้งหมด สิบสี่ ทักษะที่ควรมีในยุคนี้ เอ ไอ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว อีกทั้งทักษะนี้นับเป็นหนึ่งในทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด twenty-first century ที่เด็กๆควรพัฒนาโดยการจัดอันดับโดยสภาเศรษฐกิจโลก World Economic Forum อย่าลืมนะครับว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่ช่วย upskill ตัวเราอย่างแท้จริง พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ